สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และก็ชุมชนคนรักบอนไซทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องของไกรครับ มีพี่น้องหลายท่านนะฮะรอชมอยู่นะครับผมก็จะนำเสนอในวันนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นมารู้จักไกรก่อนนะครับต้นไกรนั้นนะครับโพไซ ไกรกร่างนั้นเป็นไม้พื้นเมืองพื้นบ้านของของไทยด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับถิ่นกำเนิดเขาก็คืออยู่ในแถบอินโดจีนคือบ้านเรานั่นเองนะครับ เป็นไม้ที่คนตั้งแต่สมัยก่อนนิยมนำมาเลี้ยงเพราะว่าเลี้ยงง่ายครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับส่วนใหญ่ก็จะนำมาทำเป็นไม้ทรงต้นก็ได้นะครับแล้วก็นำไปเกาะหินนะครับ ผมจะมาแนะนำในส่วนที่ผมมีอยู่กันแล้วกันนะครับ ไกรที่ผมมีอยู่นี้นะฮะจะจัดเป็นแบบนี้กันแล้วกันนะฮะคร่าวๆตามลักษณะของยอดของเขานะครับ ยอดไกรนั้นจะมีสีแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ยอดชมพูสีชมพูนะครับเมื่อเขาโตเต็มที่นะครับแล้วก็แตกยอดออกมาจะเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับ เป็นไกรลักษณะทั่วไปไกรขี้นกอะไรประมาณนี้ครับเกิดได้โดยทั่วไปเลยเกิดง่ายมากโดยขยายพันธุ์โดยเมล็ดแล้วก็ชำกิ่งได้นะครับ ในส่วนที่สองนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อันนี้ก็เป็นยอด ยอดชมพูเหมือนกันครับแต่เป็นคนละคนละชนิดกันกับกับ ไกรขี้นกนี้นะครับลักษณะใบก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นพันธุ์อีกพันหนึ่งนะครับสีชมพูเหมือนกันแต่ออกจะไม่ไม่เหมือนกันนักเมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆดีกว่าครับ ต้นนี้เป็นไกรยอดดำครับ ไกรยอดดำ นะครับเวลายอดเขาออกนะครับจะมีสีดำ ไปจัดบอนไซเป็นไม้ทรงพุ่มหรือทรงต้นนะครับ ริดใบใบเขาร่วงออกหมดเหลือแต่ยอดนะครับจะสวยงามมากครับ ไกรส่วนมากก็จะเป็นมีลำต้นแบบ แบบนี้ครับแบบ นะครับจะเป็นเหมือนสนิมฮะ เวลาเปลือกเขาแก่เขาจะร่อนออกแบบนี้ครับ ก็จะร่อนออกนะครับแล้วก็ถ้าได้อายุจริงๆก็จะมีสีขาว อันนี้ยังต้นเล็กอยู่ครับ นะครับยอดดำครับต้นนี้ นี่ก็ ชำต่อครับเอาตอมาตัดชำเลยขึ้นง่ายครับ ไกรสีชมพู ตอนกิ่งไว้เผื่ออีกสักสองสามปีนะครับกลุ่มนี้ก็จะกิ่งใหญ่ครับ นี่ก็ชำกิ่งครับกิ่งเล็กๆครับ มีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะครับนี่ก็ก็กิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จริง อันนี้เป็นไกรดำครับ ไกรยอดดำนะครับต้นเล็กนะครับ มาดูนะครับ ยอดเขาจะมีสีแปลกแตกต่างนะครับ เห็นไหมสวยนะครับ อันนี้ยอดดำเลยครับเวลาจัดเสร็จแล้วก็จะยอดดำสวยงามเลยทีเดียว อันนี้เป็น ยอด ยอดแดงเลือดนกครับ นี่สีแดงเลยนะครับ ยอดแดงเลือดนกครับอีกต้นนี้นะครับเพราะนั้นผมก็จะมีอยู่แดงเลือดนกนะครับ แล้วก็ดำนะฮะยอดดำ อันนี้ยอดชมพูครับยอดชมพูอ่อน นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นชมพูออก นะครับสดใสเป็นโอรสหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รู้จักชนิดของไกรนะครับพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะมี แบ่งแยกโดยลักษณะของสีของยอดนะครับ เป็นคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับในรายละเอียดท่านก็ไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งลำดับต่อไปก็จะรีวิวนะครับ ตอไกรนะครับให้ดูสักตอหนึ่งนะครับไปติดตามชมได้เลยครับ ก็เช่นเดิมครับผมไปหาตอไม้จากริมชายคลองนั่นเองครับ การที่เราหาตอไม้นั้นเป็นการประหยัดไปตั้งเยอะนะครับเพราะว่ากว่าตอไม้ที่จะโตได้ในระดับนี้ก็ใช้เวลาเป็น หลายปีทีเดียวนะครับเป็น ห้าหก ปีถึง สิบ ปีทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราสามารถหาตอไม้ได้จะเป็นการดีทีเดียวที่เราจะมาเริ่มต้นสร้าง ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่ เป็นมือใหม่นะครับจะได้เป็นกำลังใจพยายามหาตอไม้ นะครับให้ได้กันแล้วกันนะครับ ผมนำมาดูนะครับผมตัดรากออกทั้งหมดเลยนะครับพวกโพไซไกลกลางนี้นะครับ เป็นไม้ที่ทิ้งรากลงมานะครับเขาแสวงหาอาหารได้โดยใช้ระบบรากฝอยหรือเป็นรากค้ำยันนั่นเองครับไม่ต้องห่วงนะครับตัดมาแล้วมาชำเลยครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยครับ นี่ใช้เวลาถึงสามเดือนแล้วครับนี่เดือนที่สี่ นะครับจริงๆแล้วเขาจะต้องใช้ถึงหกเดือนนะครับระบบรากจึงจะแข็งแรงแต่นี่ผมถือว่า เป็นพวกตระกูลโพไซไกลกลางนะครับระบบรากเขา นะครับแข็งแรงอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากิ่งนั้นยังไม่โตเท่าไหร่ นะครับก็นำมาก่อนครับมาเลือกกิ่งก่อนกันแล้วกัน นะฮะ ต้นไกลนี่ก็สวยนะครับยอดเขา โชว์ยอดครับ โชว์ยอดโชว์ต้นเกาะหินนะครับ เนี่ยฮะ เลือกกิ่งแล้วเอากิ่งไว้เยอะหน่อยครับเผื่อเหลือเผื่อขาด นะครับไม่ต้องห่วงครับ เรามีเยอะเราก็สามารถที่จะเล่นเพราะฉะนั้นสะสมไว้หลายตอหน่อยนะครับ หาไว้ไม้เริ่มต้นไว้เยอะๆครับเราจะได้เลือกเล่นเอา นะครับในการสร้างบอนไซ นะครับอันนี้ผมก็ตัดตอมาเลย นะครับให้ขึ้นใหม่ นะครับอาจจะเป็นจัดกิ่งแบบธรรมชาติไปเลยนะครับให้เลือกทั้งหมดสี่กิ่งห้ากิ่งนั่นแหละ นะครับทดกิ่ง นะครับเข้าลวดไป อาจจะใช้เวลาประมาณสองปี สามปีห้าปีก็แล้วแต่นะครับเราก็สร้างเราไปเรื่อยๆนะครับ การสร้างไม้บอนไซนั้นถ้าเริ่มต้นด้วยตัวของเราเองนั้นนะครับ มันจะทำให้เรามี มีความมานะพยายามอดทนรอคอย ความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ ถ้าซื้อไม้จบมาก็มาดูแลได้ครับเป็นความภาคภูมิใจที่มีเงิน ซื้อได้แต่เราไม่มีนะครับต้นทุนเราน้อยเราก็ต้องเริ่มแบบนี้นะครับก็ฝาก มือบอนไซรุ่นใหม่นะครับให้สะสมไว้สะสมวันนี้ได้แน่นะครับ เรานับหนึ่งให้ไว มีผู้รู้ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าสิ่งใดที่สร้างได้ยากๆคุณต้องรีบลงมือทำทันทีในวันนี้ครับ ผมก็ทายา ตรงรอยแผลหน่อยครับ เขาบอกเป็นการเร่งเปลือกนะครับ ให้เจริญหุ่ม จริงๆแล้วเป็นลักษณะคล้ายๆขี้ผึ้งครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็ ใช้ ปูนแดง นะครับไปก่อน หรือจะใช้ ผมก็ใช้ซิลิโคนนะฮะบางทีกันหน้าเวลารดน้ำไม่ให้เนื้อไม้มัน เน่านะครับ เป็นอย่างนั้นครับ ตอนนี้ก็เข้าลวด ไว้เพื่อที่จะให้ประคองกิ่งไว้นะครับกิ่งเล็กเกินไป นะครับก็ต้องประคองไว้ ถ้าไม่ประคองไว้นี่ก็เผื่อโดนอะไรมาหักเลย ก็ต้องเริ่มใหม่อีกนะครับ เราเอาแน่ละกิ่ง ห้ากิ่งนี้เราก็ประคองกิ่งไว้เลยเข้าลวดไว้ นะครับ เข้าลุ่มหลวมก็ได้ครับแต่ว่าขอให้กิ่งเขายัง ยังถูกป้องกันรักษานะครับ ผมชอบไกรตรงที่ พอเขาสร้างจบนะครับ ใบ ริดใบออกให้หมดนะครับแล้วก็แตกยอดใหม่เนี่ยถ้า ได้อายุด้วยนะครับยอดจะสีสวยตามชนิดของเขา ถ้าเป็นยอดแดงก็แดง แดงเลือดนกนี่สวยจริงๆครับ สีเหลืองก็เหลืองนะครับไกลเหลืองก็มีนะครับไกลเหลืองนี่ก็สวย เหมือนบุษราคำเลยนะครับเหลืองบุษราคำ ยอดดำเนี่ยก็ดำมันสวยจริงๆมีเสน่ห์ครับเป็นไม้พื้นบ้าน นะครับแต่ต้องได้อายุนะครับลองเลี้ยงดูนะครับ น่าสนใจทีเดียวไกรต้องหามาไว้นะครับ เป็นสมบัติของนักเลี้ยงบอนไซ นะครับ เพราะฉะนั้น โพ ไทรไกร กลางก็มีครับของผมกลางเดี๋ยว คลิปลำดับต่อไปจะจะนำเสนอในเรื่องของกลางนะครับ แต่กลางผมเนี่ยไม่มีตอโตเลย เดี๋ยวต้องหาแล้วครับเพื่อ เอ่อเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์แล้วก็ผู้นิยมชมชอบบอนไซนะครับ จะนำเสนอเรื่องกลางนะครับ ของไทยเนี่ยเป็นอย่างไรไม้พื้นบ้านว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ มันเป็นเสน่ห์นะครับในการที่ เราจะเลี้ยงดูแลนะครับไม้ย่อส่วนลงมาไว้ในกระถาง เป็นไม้ยืนต้นนะครับที่อายุยืนด้วย ถ้าเป็นไม้อายุสั้นนี้นำมาเลี้ยงบอนไซก็ ก็จะยากสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็มีผู้เลี้ยงอยู่นะครับ ก็ลองดูครับ เราต้องกล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะลงมือเริ่มต้นนะครับ ให้ไวด้วยนะครับ ถ้ามัวชักช้าก็ถือว่าเสียเวลา นะครับ ช้าหนึ่งวันเสียเวลาไปหนึ่งวันนะครับ ก็ไม่เร่งวิดีโอนะครับ คลิปนี้ก็พยายามที่จะให้ดู นะครับ ผม ก็พยายามจัดนะครับ จัดแบบนี้แหละ นะครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยาก อะไรมากมายเลยนะครับ สำหรับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ ที่สนใจมากๆเลยนะครับ ติดตาม มาก็สอบถามมาให้ความสนใจ นะครับ ผมก็จะนำเสนอไม้ง่ายๆนะครับสำหรับเริ่มต้น ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาก็มาเยี่ยมมาเยือนกันได้นะครับ ที่โรงเรียนแดงเป้าสิงห์สุขบุรณะนะครับ แขวงคลองสองต้นนุ่นเขตลาดกระบังกรุงเทพ อยู่ตรงใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ท่านก็แวะเวียนโทรมาก่อนก็ได้นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมกันมาดูไม้เริ่มต้น นะครับ ไม้จบนี้จะหาดูยากหน่อย นะครับ ผมจะเป็นเริ่มต้นหมดเลย นะครับ ก็เคยซื้อไม้จบมานะครับ มาแล้วก็มานั่งดูนั่งชมนั่งเลี้ยงไป เอ่อพอเพื่อนมาถามว่าสร้างเองเหรอ เราก็ อึกอึกอักอักนะครับว่าอืมเปล่าเลยซื้อมา มันก็เกิดความไม่ภาคภูมิใจครับ แต่นั้นมาก็พยายามที่จะไปชมไม้จบ นะครับ ที่สวนคนอื่น แต่เราเริ่มต้นที่สวนของเราครับ เก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกๆหลานเรา ให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับ ชาวครีเอเตอร์ แล้วก็ผู้ที่นิยมชมชอบบอนไซที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ผมมุ่งเป้าไปที่เยาวชนรุ่นใหม่ นะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ได้เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าบอนไซนั้นเป็น งานศิลปะ ของจีนนะครับเริ่มต้นที่จีนแล้วไปเจริญที่ญี่ปุ่นตอนนี้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ ใครเล่นบอนไซรับรองนะครับไม่ขาดทุนแน่นอน นะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อเริ่มต้น ไกร ยอดชมพูโอรสครับ สวยเด่นเป็นสง่านะครับตามธรรมชาติให้มาครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับพบกันใหม่